ดีนะทุกคน มาพบกับช่อง ไม่รู้จะชื่อช่องอะไรเพราะเราเปลี่ยนชื่อจากฟ้าแอนโรกลายเป็น Euro ออไซ แล้วก็สามารถ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำโลโก้นะทุกคนโดยใช้แอปนี้ แอป อะไรนะทุกคน ออสปอร์ตหรืออาร์สปอร์ต ไม่รู้นะทุกคนแต่เราอาจจะเรียก esport อาจจะเป็น esport นะทุกคน esport Logo นะทุกคน esport Logo ให้ทุกคนโหลดนะทุกคนจะเป็นรูปหมาจิ้งจอกอย่างนี้นะนั้น เห็นไหมเราเขียนชื่อไว้ข้างบนแล้ว แล้วเขียนว่าโลโก้ในเราเป็น Euro All Side หมดนะทุกคนนี่ เป็นยังไงมีหลายโหมดนะทุกคนมีปืนก็มีอันนี้คือทั้งหมดปืนอุ้ยน่ารักอะตัวนี้ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเล่นเกมอะไรน่ารักน่ารัก เฮ้ยน่ากลัวเลย จากนั้นก็คือหน้ากากน่ากลัวน่ากลัวยังก็ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวเราดูกันน่ากลัวมีอะไรบ้าง Euro Side เนี่ยน่ากลัวจริง ปิดบังนะทุกคนปิดบังมาก มนุษย์หืมอุ้ยนี่เหรอ โอ้นี่ใช่ไหมอุ้ยนี่ สามารถเปลี่ยนเองก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเช่นมีกะโหลกทหารดาบเกราะ สงครามบ้า ป่าสัตว์ก็มีนะทุกคนโกดธรรมชาติสัตว์ประหลาดหมวกเย็น ตราสัญลักษณ์ แต่เราจะไปเป็นแบบว่า มนุษย์นะทุกคน เดี๋ยวจะสอนใช้ตอนนี้เราใช้เป็นรูปเสือนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเสือนะทุกคน เนี่ยใช้ กดที่สัตว์นะทุกคนของเราอ่ะ โอ้โหเน็ต เตตูตูตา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  โอ้โหมีคนนะ อาสปอ อาสปอเอสปอร์ตนะทุกคน โอ้โห แป๊บนึงนะทุกคนไม่ใช่อันนี้ดิ ออกก่อนนะทุกคน แอปนี้อาจจะใช้ซ้ำซ้อนอย่างนี้ รูปเสือมันอาจจะเป็น รูปนี้นะทุกคนเออใช่รูปนี้ นี่นะทุกคนสามารถบังคับได้เลยจะให้ตัวหนังสือใหญ่เล็กแล้วอย่างนี้ได้เลย โครงร่างจะใช้เป็น สามสิบห้าอุ้ยใหญ่ แต่เราจะปรับให้อยู่ตรงกลางนะ ขยับสูงเสือหรือจะใช้อันอื่นก็ได้ หรือจะเอาอันอื่นก็ได้นะทุกคน เขียนว่า Euro Side หรือชื่อช่องของคุณก็ได้นะทุกคนนี้ จากนั้นคุณก็เพียงแค่ว่า เอาไปตกแต่งเองนะทุกคน เราจะใช้เป็นสี ดำมันก็ไม่ได้ เออ สีขาวอะค่ะ เอ้ยสี เอาสีนี้แล้วกันนะทุกคนสมมติ จากนั้นก็เพียง ลากเส้นนะทุกคน นี่แต่ถ้าเล็กสุดก็จะเป็น สีดำมาเนี่ยพื้นหลังนะทุกคน นี่ เราจะใช้สีเหลืองดีไหมโอ้สี สีเนื้อก่อนนะทุกคน จากนั้นกดที่ไหนดี โครงร่างนะทุกคน จากนั้นเขียนที่ A เลือกตัวได้ด้วยนะทุกคน นี่ นี่ที่เราใช้เมื่อกี้จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวนะจางนี้เฮ้ย อันนี้ เราชอบที่เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน โอ้โหอันนี้ แทบอาจจะไม่ออกในตัวใดตัวเอง แต่สำหรับเราจะเลือกอืมอันนี้ใหญ่เกิน เอาอันไหนดี อันนี้คือแบบตัวอักษรปกตินะทุก เออ นั้นเราจะเลือกเป็น อืม ไม่เอา เลือกสมมุติเราก่อนนะ สมมติเราจะเลือกเป็น อันนี้นะทุกคน นี่นะทุกคนใช้อันนี้ก่อนนะ คุณได้ใช่ไหมก็ไปกดข้างบนปุ่มนี้นะทุกคน เนี่ยปุ่มที่มันเป็นขึ้นแล้วก็ลงตรงนี้นะทุกคน กดแล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้เรา จากนั้นก็ไปโลโก้ของฉันนะทุกคน เห็นไหมทุกคน นี่ ก็จะมาอยู่ที่พื้นหลังของเราแล้วนะทุกคน แต่ถ้าคุณอยากเอาไปทำคลิปเอาไปทำช่องนะทุกคน เผื่อคุณอาจจะไม่อยากได้รูปนี้ก็สามารถไปเลือกได้นะ ต่อไปการที่นำไปทำโลโก้ใช่ไหมทุกคน กดตรงนี้ จากนั้นกดแก้ไข เลื่อนสามนิ้วนะทุกคน เมื่อกี้เสียงปึ๊กที่มัน ที่มัน เอ่อคัดคัดลอกนะทุกคน นี่กดเสร็จแล้วนะทุกคน จากนั้นกดออกไปที่ YouTube กันนะทุกคน จากนั้นไปกดที่ช่องของเรานะทุกคน อ้าวทุกคนช่องเราหายไม่เป็นไร เราอาจจะเปลี่ยนชื่อแล้วมันกลายเป็นอย่างนี้ กดไปที่วิดีโอของคุณ กดคลิปอ่ะคลิปนี้ใครได้ดูแล้วบ้าง แฮชแท็กกินยากินหมูกระทะแต่ได้กินสเต็ก ฝากกดติดตามแฮชแท็กนะทุกคนไม่มีคนติดตามก็จะลองน่ากินไหม เอาคลิปไหนดีเอาคลิปอืมคลิปยาวกระเป๋าแล้วกันนะเอาผิด
สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว
กดตรงนี้
Pop It กันอีกแล้วนะทุกคนเห็นหน้าเราไหม
จากนั้นกดตรงดินสอ
เราใส่หมวกนะทุกคนแล้วก็ใส่ชุดสี่ห้าหก
คุณสามารถเปลี่ยนชื่อช่องได้
วันนี้เราจะมารีวิว Pop It จิ๋ว
จากนั้นคุณก็เพียงแค่ว่า ใช้รูปตรงนี้นะทุกคนกดตรงรูปภาพนะทุกคนเห็นไหมก็จะได้รูปประมาณนี้แล้ว รูปเยอะเหมือนกันนี่มีรูปเพื่อนด้วย แต่เราจะเลาะเราจะใช้เป็น ความจริงเราสามารถใช้ได้อีกนะทุกคนแต่เราจะมาสอนแค่นี้ ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเราจะไปสอนอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน S S Sport นะทุกคน กดที่ข้อความ กดตรงนี้นะทุกคนจากนั้นกดโค้งเส้นอะไรอย่างนี้นะทุกคน นี่นะทุกคนอย่างนี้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  แต่ถ้าจะเป็นตรงๆก็น่าเบื่อใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็จะ โค้งประมาณนี้นะทุกคน สามมิติก็หมุนได้นะทุกคน นี่เราจะลองใช้ นี้นะทุกคน อ่ะให้ตัวห่างกันมันก็ ประมาณนี้นะทุกคน ขนาดใหญ่หรือเล็กประมาณ เราจะประมาณนี้นะทุกคน สีโอ้โหสีนี้แล้วกัน จากนั้นมีอันนี้สอน อันนี้ก็สามารถพิมพ์ได้ถ้าคุณไม่อยากได้ Euro on Side อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเปลี่ยนชื่อของช่องนั้นอ่ะถ้าคุณทำช่องอยู่สามารถคอมเมนต์ได้เลยถ้าแต่ถ้าคุณอยากให้เขียนภาษาไทยก็ได้นะทุกคน เขียนชื่อช่องหรือเขียนชื่อตัวเองก็ได้นะ อย่างเช่น เราจะเขียนว่า ยูโร เขียนว่า Euro นะทุกคนชื่อเรา เดี๋ยวเราจะลองกดดำเนินต่อเอ๊ะก็ได้นะทุกคนแต่เพียงว่า แต่เราต้องทำให้มัน ทรี ดี โอ้โหเราต้องหาก่อนนะ นี่นะทุกคนถ้ามัน นี่นะเขากดตรงนี้นะทุกคน นี่นะทุกคนจากนั้นก็กด เอาประมาณนี้นะทุกคน นี่นะทุกคนก็จะ เดี๋ยวเราจะปรับแต่งนิดนึงนะทุกคน นี่นะทุกคนก็จะใช้ประมาณนี้นะ นี่นะทุกคนอย่างนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย